มันก็จะมีปุ่ม Home ปุ่ม Customer สำหรับคลิกไปที่หน้า Home แล้วก็หน้า Customer นะฮะ Easy แล้วก็มีปุ่ม Stock สำหรับไปที่หน้า Stock ได้เลยนะฮะ นี่คือ Easy สุดยอด สวัสดีฮะ สวัสดีครับโหลโหล สวัสดีฮะสำหรับคลิปนี้เราจะมาทำ Navbar กันนะฮะ ก็คือเว็บไซต์ของเราเราจะเพิ่มหน้าอื่นๆเข้าไปนะฮะ แต่ว่าการที่เราเพิ่มหน้าอื่นๆ เราก็ควรจะมีลิงก์เพื่อให้สำหรับคลิกไปที่หน้าอื่นๆได้นะฮะ เช่นในเว็บไซต์อื่นๆ ก็จะมีแถบ Navbar ข้างบนฮะ เอาไว้สำหรับคลิกเพื่อเลือกไปยังหน้าต่างๆ ของเว็บไซต์ของเรานะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกันเลย ไป ไปดู Easy นี่คือเว็บไซต์ของเรานะฮะ ก็คือเพจ Customer Table ของเรานั่นเองนะฮะ สิ่งที่เราจะใช้ก็คือฟังก์ชันของ Bootstrap เหมือนเดิมนะฮะ คือ Navbar นะฮะ Navbar นะก็คือส่วนขยายของ Bootstrap นะฮะ ซึ่งเขาเตรียมให้แบบเยอะแยะมากมายนะฮะ เราเลือกมา หนึ่ง อัน เลือกมาแล้วก็คัดลอกโค้ดได้เลยนะฮะ ไปวางที่โปรเจกต์ของเรากันเลยนะครับ ผมวางไปที่ไฟล์ index dot P H P ของเรานะ ในส่วนหัวของไฟล์ของ body ของเรานะฮะ คือวางตรงนี้เลย วาง easy จากนั้น refresh ดู นี่เราก็จะได้ Navbar ขึ้นมาแล้วนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ปัญหาคือตอนที่เราเลื่อน scroll เมาส์ลงไปนะ Navbar ของเรามันเลื่อนหายเข้าไปนะ เราควรจะใส่โค้ดที่ฝังให้ Navbar ติดอยู่ด้านบนตลอดของเรานะ ก็คือ sticky dash top นะฮะ จากนั้น refresh ดู ทดสอบดู easy นี่ Navbar ของเราก็จะติดอยู่ที่ด้านบนของหน้าเว็บของเราตลอดเวลานะฮะ easy เปลี่ยนสีของ Navbar นิดหน่อยนะฮะ เพื่อความสวยงามนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน Navbar ของเราเป็นสีดำแบบนี้นะฮะ แล้วก็คัดลอกโค้ดมาได้เลยนะฮะ จากนั้นไปวางที่โค้ดของเรานะฮะ เสร็จเรียบร้อย จากนั้น refresh ดู อืม สุดเท่ สุดยอด easy ต่อไปเราจะมาจัดเมนูของ Navbar ของเรานะฮะ เราจะจัดใหม่ทั้งหมดนะฮะ ให้เหลือเฉพาะเมนู Home แล้วก็ Customer ของเรานะครับ แต่ว่าตอนนี้เราต้องไปสร้างเพจเพิ่มนะฮะ เดี๋ยวเราไปสร้างเพจ Home Page กันขึ้นมากันก่อนนะฮะ เสร็จเรียบร้อย จากนั้นไปที่ Home Page ของเรานะฮะ ตอนนี้ปัญหาคือว่าที่หน้า Home Page ของเราจะไม่มี Navbar ที่อยู่ข้างบนเหมือนกันนะ สิ่งที่เราจะทำต่อไปคือ ต่อไปใส่ลิงก์สำหรับ Navbar ของเรานะ ก็คือไฟล์ index นะฮะ อยู่ที่ tag customer ของเรานะฮะ แล้วก็ home dot P H P อยู่ที่ tag home นะฮะ เสร็จเรียบร้อย จากนั้นลองทดสอบดูนะฮะ กดไปที่ปุ่ม home แล้วก็ customer นะฮะ ปัญหาของเราคือยังไม่มี Navbar ที่หน้า home page กันฮะ สิ่งที่เราจะแก้ปัญหาแบบนี้คือแยกไฟล์ออกไปให้เป็น layout ไว้นะฮะ ก็คือแยกมีส่วนหัวแล้วก็ส่วนท้ายของเว็บไซต์นะฮะ สิ่งที่เราจะทำคือสร้างไฟล์ขึ้นมานะฮะ ก็คือ ศูนย์หนึ่ง underscore head php นะฮะ จากนั้นตัดโค้ดตั้งแต่ Navbar ของเราขึ้นไปเลยนะฮะ ไปวางที่ไฟล์ head php ของเรานะฮะ จากนั้นกลับไปที่ไฟล์ของเรานะฮะ เราไปใส่ tag php request ของไฟล์ ศูนย์หนึ่ง underscore head php เข้ามานะฮะ เป็นการนำโค้ดจากไฟล์ head เข้ามาในนี้ได้เลยนะฮะ สุดยอดเยี่ยม จากนั้นอันที่ สอง ก็คือสร้าง จากนั้นก็ทำคล้ายๆกันนะฮะ ก็คือสร้างไฟล์ ศูนย์สอง foot php ของเรานะฮะ จากนั้นคัดลอกโค้ดไปวางที่ไฟล์ของเรานะ แล้วก็ request ไฟล์ ศูนย์สอง underscore foot php เข้ามานะฮะ เรียบร้อย easy จากนั้นเราก็จะเซฟรูปแบบไฟล์เป็นไฟล์ layout php สามารถคัดลอกไฟล์ layout เพื่อไปใช้ได้ต่อเลยนะฮะ ซึ่งจะมีทุกหน้าที่จะมี Navbar แล้วก็มีสคริปต์ที่อยู่ด้านล่างตรง foot ของเรานะฮะ แล้วก็สามารถก๊อปไฟล์นี้ไปใช้อื่นๆได้นะฮะ แบบ easy ใส่ลิงก์ที่หัวข้อเว็บไซต์ test ของเรานะ ก็คือให้ลิงก์ไปที่เพจ home php ของเรานะฮะ จากนั้นทดสอบลองฟีเจอร์ drop down นะฮะ ก็คือการคลิกแล้วก็มีเมนูอยู่ข้างในเยอะๆนะฮะ ลองดู นี่คือ drop down นะฮะ เราก็คัดลอกโค้ดที่เป็น drop down ของเราไปวางที่โค้ดของเราได้เลยนะฮะ จากนั้นเปลี่ยนหัวข้อนิดหน่อยนะฮะ เป็น stock แล้วก็เป็นข้อความอื่นๆได้เลยนะฮะ เป็น other นะฮะ สุดเจ๋ว refresh ดู นี่สุดยอดเยี่ยมสำหรับ drop down บน Navbar ของเรานะฮะ เออ ต่อไปก็ตกแต่งหัวข้อเว็บไซต์ของเรานะก็คือ test เฉยๆนะฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนตัว T ตัวใหญ่ให้เป็นสีเหลืองกันหน่อยนะฮะ ด้วยการใส่คลาสนะฮะ ก็ tag warning นะฮะ refresh ดู นี่สวยแจ๋วนะฮะ สุดเรียบร้อยนะฮะสำหรับ Navbar ของเราสามารถคลิกไปที่ปุ่ม Home Customer แล้วก็มี drop down ที่มีข้อมูลอื่นๆ ในครั้งหน้าเราก็จะมาทำหน้า Home Page ของเรานะ เพราะว่าตอนนี้เป็นแค่คำว่า Home Page เฉยๆ มันบ่เท่นะฮะ เรียบร้อยสำหรับ Navbar นะฮะ ทุกคนก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะฮะ แล้วก็ลิงก์ของคลิปวิดีโอนี้ก็อยู่ใน GitHub เหมือนเดิมนะฮะ คลิปหน้าเราจะมาทำเพจเพิ่มเติมนะฮะ เกี่ยวกับการเก็บสินค้าของเรานะฮะ เพราะว่าตอนนี้เรามีเพจของลูกค้าแล้วนะฮะ เจอกันเสาร์หน้าห้าโมงเย็น สวัสดีฮะ สวัสดีครับ สุดเจ๋ว Easy.